ก็มาแล้วนะครับสำหรับตัวละครจากน้องกระตุยภาคที่2นะครับน้องเจียงหนานหนานนะครับตัวละคร SSR ตัวที่ 3 ของเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีความสามารถอะไรไม่ใช่วันนี้เราไปสุ่มหากันนะครับสักเล็กสักน้อยแล้วกันน้องมาในรอบนี้พร้อมกับพูดคุยไปดูกันครับ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนกับตัวละครเข้าใหม่ที่มีชื่อว่าน้องเจียนหนานๆนะครับ ตัวละครจากภาคที่2นะครับเป็นตัวน้องกระต่ายอรชรจากภาค2นะโดยน้องเจียนหนานเนี่ยจะมาในสายปีกนะครับซึ่ง ก็ขอพูดเลยว่ามาในสายปีกเนี่ยคือ เศร้าเหมือนกันนะมาในสายปีกนะครับซึ่งแม่เสี่ยวอู่ SP เขาครอง meta อยู่ดิแม่เสียอู่ SP อ่ะเขาครอง meta อยู่แล้วน้องมาเนี่ย น้องจะแจ่มแมวแววชวับพอที่จะ ทำให้ทุกคนเนี่ยอยากปั้นน้องหรือเปล่านะครับหรือว่าน้องจะเป็นตัวละครหลายๆตัวจากภาคที่2ที่ทำหน้าที่ได้เพียงแค่เป็นคอลเลคชันสะสมแต่นี่จันเกิดไว้ก่อนนะครับว่าน้องเจียนหนาเนี่ยรู้จักกับเสี่ยวอู่ SP ในค่าความสัมพันธ์นะหมายถึงไม่ได้รู้จักกันจริงๆนะครับค่าความสัมพันธ์ซึ่งมันสำคัญมากดังนั้นเนี่ยพูดเลยว่าต้องมีน้องเจียนหนา ในกระเป๋าตัวเองสักหนึ่งตัวเพื่อทำให้น้องเสี่ยวอู่ SP เก่งขึ้น อันนี้ spoil ไว้เลยนะครับเพราะว่า มันบังคับให้เปิด นะครับ สำหรับน้องเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามาในสายปีกนะครับตัวที่3นะครับมาในสายปีกเนาะก็วิญญาณยุทธต่างๆเนี่ยก็เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวจะลองใช้ให้ดูแล้วกันมันเหมือนกระต่ายอรชรแหละก็มันคือกระต่ายอรชรนะครับมันเหมือนแบบมันเหมือนน้องเสี่ยวอู่ที่เนี่ยดูท่าเตะดิท่าเตะเดียวกันเลยท่าเตะกันเดียวกับน้องเสี่ยวอู่เลยต่างกันแค่สี <laughs> ต่างกันแค่สีเท่านั้นนะครับต่างแค่เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้ากับสีชมพูเท่านั้นเองครับ เตะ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 เห็นปะ อรชรพันเกี่ยว ปับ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 โอ้โหท่าเตะเดียวกันครับเปลี่ยนแค่สีส่วนชุดเนี่ยอย่างกับเป็นน้องเสี่ยวอู่บวกกับน้อง น้องอะไรว่าลืมชื่อแล้วน้องเซียงเซียงนะครับน้องเซียงเซียง SR ที่เป็นตัว speed อะชุดแม่งเหมือนแบบ2ตัวมารวมกันในตัวเดียวอะ นี่ครับอรชรพันเกี่ยวท่าเตะอรชรครับ บะบะโบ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 โอ้โหทำได้ดูดิ นี่ครับหลักๆแล้วก็ ว้าวไม่ว้าวก็ลอง ตัดสินใจกันดู ตัดสินใจดูเอานะครับจารย์ได้พูดไปเกินๆในช่วง live stream ตอนตู้เข้าแล้วเนาะจารย์ได้ดูแล้วใครไม่ได้ดูก็ไปนั่งย้อนดูได้อะเดี๋ยวดูอีกสายนะครับถามว่ามัน ว้าวสำหรับจารย์ไหมจารย์ว่าไม่ครับสำหรับจารย์ แม่เสี่ยวอู่ SP ครองอันดับอยู่ นี่ครับใช้ขอบเขตครับเห็นไหม ขอบเขตแล้วก็ เราจะเตะนะครับเตะทำให้ศัตรูติดสถานะทักษะวิญญาณที่4ครับอันนี้
无意轮回，
ถือว่าดี
书一夜，当以雷霆还之。
นะครับ ติดทักษะวิญญาณที่4ปุ๊บปุ๊บเตะติดทุกคนครับเตะทักษะที่1เตะติดทักษะที่4นะครับปุ๊บเตะปาบ เตะต่อเนื่องปาบเตะเตะเตะอีกเตะต่อเนื่องปาบเตะเตะอีกเหมือนเอา ถังอู้โถงมาเลยเห็นไหมถ้าใครติดสัญลักษณ์นี้อยู่มันจะเตะไปเรื่อยเตะแบบ เตะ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 จนตายครับแต่ว่ามันมีรอบเตะอยู่นะประมาณ 3-4 รอบนะครับถ้าตายแล้วมันก็ไปต่อมันเหมือนน้อง อะไรนะ น้องเสี่ยวอู่ SP อะครับที่มันตายแล้วไหลไปเรื่อยอะแต่ว่ายังไง SSR คง ไม่สามารถเทียบเท่ากันได้นะครับโอเค ของรางวัลในตู้นะครับก็จะมี30 60 90ลุ้นตัวละครนะครับ150นี่นะครับ230นะครับเป็นกระดูกส่วนแขนนะแล้วก็320นะครับเป็นกระดูกส่วนอกนั่นเองนะ แล้วก็สำหรับรางวัล step ดาวนะครับ4ดาวเนี่ยได้ตั๋วมา6ใบนะครับ5ดาวนะครับได้ตั๋วมา9ใบบวกกับที่อัพค่าความสัมพันธ์นะครับ1ดาวแดงนะครับได้ตั๋วมา15ใบนะครับ2ดาวแดงได้ตั๋วมาอีก30ใบ3ดาวแดงนะครับได้ตั๋วมา30ใบนะครับ4ดาวแดงนะครับได้ตั๋ว30ใบแล้วก็สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดเลยคือ5ดาวแดงครับ
送你一支玫瑰，
ถ้าใครได้ดูแอนิเมชันภาคที่2ของ
希望你每天都开心。
ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค2นะครับ จะรู้เลยว่า skin นี้แทบจะตรงกับน้องจริงๆในอนิเมะเลยนะครับมีแบบเขาเรียกว่าไม่ตรงอยู่นิดหน่อยเกี่ยวกับเขาเรียกว่าโมเดลหน้าตานิดหน่อยนะครับแต่โดยหลักๆนะครับโดยหลักๆดูภาพโดยรวมแล้วเนี่ยตรงอนิเมะเป็น skin ที่สวยมากเห็นไหมเห็นปลายกระโปรงเขาไหม ดูดิมีออร่าสีแดงแบบ โอ้โหแบบนี่คือ skin แห่งความงดงามครับส่วนร่างเดิมครับ เหมือนเอาเสี่ยวอูบวกกับเซียงเซียงครับ <laughs> เซียงเซียงร่างตรุษจีนอะ เดี๋ยวไม่เดี๋ยวบอกเฮ้ยจานใส่ร้ายหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราลองดูนะสายปีกใช่ไหมไม่ใช่สายปีกสายปีกนี่
风会把我的思念
น้องเสี่ยวอู่ครับ มีหูกระต่ายใช่ไหม
送到你身边。
บวกกับน้องเสี่ยวอู่แล้วก็เป็น
武魂殿的荣耀。
เซียงเซียงอ่ะเนี่ยเซียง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 ร่างเนี้ยโอ้เหมือนเอามาผสมกันเลย2ตัวละครน่ะโอ้อะไรวะ <laughs> แต่ตัวละครที่เป็นไอ้นั่นสวยนะตัวละครที่เป็น เขาเรียกว่าอะไร ตัวละครที่เป็น skin อ่ะสวยมากครับสวยมาก skin สวยมากจารย์โคตรชอบ skin เลยแต่ว่า ก็นะครับโอเคจารย์จะเปิดแค่90ใบนะครับจะออกไม่ออกก็สุดแล้วแต่เขาเลยถ้าออกก่อนก็หยุดนะเพราะว่าจะเก็บตัวไว้สุ่มรู้สึกว่าตู้น่าจะเป็นเห็นเขามี spoil หลุดๆมาว่าเป็นมู่ป่าย SP แล้วต่อด้วยเทพลากศก SP ต้องมารอลุ้นว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสองตัวละคร SP เรียงกันด้วยนะเลยไม่อยากเปิดเยอะนะครับอ่ะ เปิดเล่นๆขำๆนิดๆหน่อยๆนะครับเซิร์ฟจีน แต่ว่าเทพลากศกมาในจานขนลุกเลยนะเชียเทพประจำตัวจานมาว่ะ เชียเอาแล้วว่ะถึงเวลาที่เราต้องเฉิดฉายว่ะ บุ้มครับทองใบแรกอย่าบอกนะว่า โอ้โห กายแท้ปีปีตรง ตกใจกันเล่นเล็กๆน้อยๆครับแหมทำเอาสะดุ้งกันไปเลยครับ แหมเปิดมาแล้วได้ทองเลยนี่ถ้าแบบออกแบบ10ใบแรกนี่คือ ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยนะเนี่ย เอาละครับทองมา1ใบในเหล่าสีฟ้าครับอย่างนี้ โอ้โหมานาศูนย์ช่วงหลังๆมาเนี่ยมานาศูนย์ค่อนข้างที่จะ เจาะแจ๊จันมากเลยนะมาบ่อยเกิน โอเค มาเลยเจียงนานๆโอ้ยบูพิษ มึงก็มาบ่อยเหลือเกินมึงก็อีกคนนึง ไป ไม่อยากเปิดเยอะอ่ะอยากเก็บตั๋ว คือ30ได้ไหม30แล้วมาได้ไหม เอาละครับ40ใบผ่านไปครับ แต่ว่าได้ SSR มา2ตัวนะก็ถือว่าอยู่ในเรทที่เยอะนะถึงแม้จะเป็นตัวละครที่ ซ้ำก็ตามเอาละไงพอบอกว่าเยอะปุ๊บ ไปปั๊บเหมือนได้ยินเสียงกูพูด โอ้โหไม่มาเลยอันนี้ โอ้โห เรทที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงกับความเกลือที่ไม่เคยเปลี่ยนไปอ้าวคืออะไรอ่ะ ก็มีให้เลือกแค่นี้งงเลยเมื่อกี้คืออะไร เจียงนานๆเฮ้ย ไอ
今天。
อะไรอ่ะ โอ้โห ปู่พิษมาทำอะไรเยอะแยะเลทการออกให้พวกตัวละครไร้สาระนี่มันเยอะจริงๆนะตัวละครกากๆอ่ะ โอ้โหฟ้าล้วน แต่ว่าฟ้าล้วนอาจจะเป็นเรื่องงามยามดีที่ทำให้ครั้งต่อไปเรา สามารถสร้างปาฏิหาริย์ ให้กับเราได้ครับจังหวะนี้บุ้มครับหนึ่งทองนี้ยังไงครับ เจียงหนาๆหรือเปล่าครับ โอ้โหหมาลม10ใบสุดท้ายครับเปิดเอาแค่ขำๆเพราะว่าตัวละครน้องมันไม่ได้เก่งจะมีเสียอู่อยู่แล้วด้วยที่เปิดถึงการันตีเลย จะจำได้เซิร์ฟเวอร์จีเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยนะครับ90ใบ ไม่ได้อะไรเลยนะ เจียงนานๆโอ้โหหมาลมมา2ตัวไอ้เหี้ยตัวละครเกมนี้โคตรเยอะอ่ะมังกรโคมังกรขาวเชี่ยอะไรไม่ออกแต่หมาลมไอ้
正在奔向。
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างสำหรับการเปิดตู้น้องเจนนานๆนะครับก็มาแวะวอร์มไม้วอร์มมือนะแม่ก็เกลือเหมือนเดิมรู้สึกว่าภาค2เนี่ยมันไม่ค่อยตัวละครไม่ค่อยน่ารักกับจาเลยนะจริงๆเซียวเซียวก็ไม่ออกเจนนานๆก็ไม่ออก ที่ได้ถังอูถงมาเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมฟรีหรอกรู้สึกภาค2จะไม่ค่อย ทำตัวไม่ปลื้มกับจานเอาซะเลยนะครับยังไงก็ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้จ้องจารแจ็ค WineNight Gamer คิดเห็นอะไรยังไงกับตัวละครนี้น้องน่ารักน้องดีน้องน่าจะเก่งอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสมารีวิวให้กับทุกคนในเรื่องของ skill ของน้องนะสำหรับวันนี้นะครับกดไลค์และแฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับเกมนี้ก็บ๊ายบายครับ